การนะคะอบอุ่นมากในการมาให้ ศาสตร์ตัวเลขเงินล้านเนาะค่ะเนาะ กับสิริการ คุณบุญทวีค่ะ คุณบุญทวีตอบกับคุณย่า บอกว่าไม่ได้ค่ะ แต่ยังไม่ได้บันทึก น้ำสาบอกเบาไปด้วยจ้ะ ยาวๆไปค่ะสวัสดีรอบห้องค่ะคุณแม่สิริการสวัสดีรอบ สวัสดี แม่การนะคะอบอุ่นมากในการมาให้ อีกสวัสดีค่ะคุณบุญทวี สวัสดีค่ะคุณนานางสวัสดีคุณ น้ำสาบอกเบาไปด้วยจ้ะ ยาวๆไปค่ะสวัสดีรอบห้องค่ะคุณแม่สิริการสวัสดีรอบ สวัสดี จ้าแม่บัวแม่บัวเนาะ ค่ะ ศาสตร์ตัวเลขเงินล้านเนาะค่ะเนาะ กับสิริการ ไปด้วยกันเนาะ เราจะผ่าน 60,000 นาทีไปด้วยกัน นั่งใกล้เกินไปหรือเปล่า ท่านนี้ได้เนาะค่ะเนาะ ตัวเลข สัตว์สวัสดี คุณมากๆเลยค่ะ กันเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะคุณเฟื่องฟ้าคุณนาล้อมดาวทักทายสวัสดีคุณ ค่ะโอ้ยานิชา จะไปดูช่วยแกหน่อย ไปดู สวัสดีจ้านานายาย่าสวัสดีค่ะหรือว่าสวนทุเรียนของ เฮ็ดจังไดดี ได้กี่นาทีแล้วดูก่อน กันเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะคุณเฟื่องฟ้าคุณนาล้อมดาวทักทายสวัสดีคุณ อาล้อมดาวเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ อาล้อมดาวเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ กาแฟมาเสิร์ฟน้ำบอลหรอคุณแม่สิได้ดีดดงดงมาจ้ะเนาะ สิได้ดีดดงดง มาอย่างเร็วเลยจ้ะ ว่าจะหยอกย่านิชาอยู่ การโพสต์ไม่ลบตลอดไปไม่ได้หรอคะ แสดงว่าเป็นที่ระบบเขานั่นเนี่ย เราก่อน ไปดูให้ PR เราก่อนเด้อ ไปดูก่อนนะจ๊ะเนาะ สวัสดีจ้าไอรัก สวัสดี สวัสดีเห็นแวบๆจ้าสวัสดีค่ะไอรักวลิน สวัสดีจ้า สวัสดี เพื่อนเพื่อน ย่าหนูไม่ยังสิบอก หนูอ่านคอมเมนต์ก่อน คุณสุภาพทักทายสวัสดีกับคุณธนพร คุณบุญทวีสวัสดีครับ ให้เอาเครื่องมาชาร์จ แบตหนูเอามาชาร์จแล้วคุณอา แต่มันชาร์จไม่ค่อยเข้า สวัสดีค่ะ คุณสิริการ ทักทายสวัสดีค่ะคุณรัตนวันเนาะค่ะเนาะ อาจารย์เนาะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ คุณแม่สิริการ สวัสดีค่ะ เป็นจังไรดี ได้กี่นาทีแล้วดูก่อน ท่านนี้ได้เนาะค่ะเนาะ ตัวเลข สัตว์สวัสดี เห็นแวบๆคุณปาริยาชาติสวัสดีค่ะ หรือเปล่า ขึ้นรัวๆเลยค่ะเพื่อนๆ คุณบุญทวีค่ะ คุณบุญทวีตอบกับคุณย่าหนองขึ้นไปดู สวัสดีค่ะ คุณธนพร วันนี้สดใสมากเลยนะ สดใสกันไปเนาะเพื่อนๆ สวัสดีครับ คุณบุญทวีทักทาย คุณย่านิชา จ้า มาบอกว่าคงไม่ไลฟ์อีก แล้ว คุณยายเต้ยไม่ไลฟ์อีกแล้วเหรอคะ ผ่านไวๆนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณสุจิตตา ขอบคุณมากๆนะคะกสิดับไปบ่ได้โพสต์น่ะนะเนาะจ้ะเนาะ ยันเป็นแบบนั้นนะ เดี๋ยวไม่มีแบตเตอรี่ เดี๋ยวบันทึก สวัสดีกับคุณสุจิตตานะคะ ทักทายสวัสดีกันไปเนาะค่ะเนาะ กันไปเนาะเพื่อนๆ สวัสดีครับ คุณบุญทวีทักทาย คุณย่านิชา คุณบุญทวีค่ะ คุณบุญทวีตอบกับคุณย่า เห็นแวบๆคุณปาริยาชาติสวัสดีค่ะ หรือเปล่า ขึ้นรัวๆเลยค่ะเพื่อนๆของเลขาก็เป็นอีกแบบหนึ่ง <laughs> เอาของย่าก็เป็นอีกแบบหนึ่งเนาะจากคุณย่า ชั่วโมงนะ ได้ไหม โอ้ ได้บ่เนาะคุณอาไอออนิว โทรศัพท์ไม่มีแบตจ้ะต้องถือเอา จ้ะเนาะ ค่ะทักทายสวัสดีกันไปเด้อจ้ะเด้อ สิริการตอบกับตั้งใจมาฮักเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีแม่บัวเนาะค่ะเนาะ ชาร์จโทรศัพท์ไม่เข้าเลยค่ะ เพื่อนๆดูไลฟ์สด ค่ะ ศาสตร์ตัวเลขเงินล้านเนาะค่ะเนาะ กับสิริการ คงต้องให้มาไลฟ์ที่ใหม่ แกไลฟ์ที่ใหม่ พบเจอกันอีกแล้วใครเข้ามาแล้วใครเข้ามาแล้วสวัสดีค่ะ กสิดับไปบ่ได้โพสต์น่ะนะเนาะจ้ะเนาะ ยันเป็นแบบนั้นนะ สุภาพสวัสดี คอมเมนต์ขึ้นรัวๆสวัสดีค่ะคุณต่อ สวัสดีจ้าไอรักสวัสดีสวัสดีเห็นแวบๆจ้าสวัสดีค่ะไอรักวลินสวัสดีจ้าสวัสดี เพื่อนเพื่อน ย่าหนูไม่ยังสิบอก หนูอ่านคอมเมนต์ก่อน อ่านก่อนเด้อจ้าจ้าคุณป้าแมม นานาห่วง ห่วงแม่ค่ะ เลยไม่ได้เอาสายชาร์จไปด้วย ก็ไปนั่งดูไลฟ์ของย่าของ น้องจ้าเนาะเพื่อนๆ หนูบอกว่าย่าน่ะ โดนผู้เบาดีดน้ำมันใส่ ว่า ให้เสียบสายชาร์จอีกแล้วมาเสียบสายชาร์จก็ เสียบสายชาร์จได้บ่โดน กับคุณบุญทวีนะคะคุณสุภาพนามวงศาทักทายกับคุณบุญทวี ว่า ให้เสียบสายชาร์จอีกแล้วมาเสียบสายชาร์จก็ เสียบสายชาร์จได้บ่โดน เพื่อนเพื่อน ย่าหนูไม่ยังสิบอก หนูอ่านคอมเมนต์ก่อน วันสวัสดีค่ะคุณนางหนูอ้วนแก้วเสนส่งกำลังใจค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ถือเอาเด้อจะถือเอาโทรศัพท์ชาร์จแบตไหม ค่ะโอ้ยานิชา จะไปดูช่วยแกหน่อย ไปดู เพิ่งมาจ้า จ้าคุณรัตนวันเพิ่งมาเนาะสวัสดีค่ะ แม่ล้อมดาว ชาร์จอยู่ครับชาร์จเหมือนกันเลยไอ้นี่ชาร์จอยู่แต่ว่ามันชาร์จบ่เข้าแม่นั่นน่ะนั่นน่ะ มาอย่างเร็วเลยจ้ะ ว่าจะหยอกย่านิชาอยู่ การโพสต์ไม่ลบตลอดไปไม่ได้หรอคะแสดงว่าเป็นที่ระบบเขานั่นเนี่ย ดีกับคุณ ตอบกับคุณสิริการเนาะค่ะเนาะตอบกับแม่การ อาล้อมดาวเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ